นวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ สี่ การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ห้า มีการนิเทศทั้งนิเทศภายในและจากบุคลากรภายนอกครับ หก การแนะแนวทางการศึกษานะครับ เจ็ด มีการปรับปรุงคุณภาพภายในสถานศึกษานะครับ นี่ก็เป็นรูปภาพประกอบนะครับ มีการนิเทศแล้วก็มีการพัฒนาการเรียนรู้ มีโครงการเกี่ยวกับการศึกษาการเรียนรู้มาเรื่อยๆนะครับ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะครับ เห็นได้จากผล โอเน็ต นะครับ อันนี้เป็นผลเปรียบเทียบ โอเน็ต ของชั้นประถมศึกษาปีที่หก เปรียบเทียบ ห้า ปีนะครับ อันนี้คือเฉลี่ยรวมทุกวิชาแล้วนะครับ เฉลี่ยรวมวิชาก็มีภาษาไทยคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์อังกฤษนะครับ ก็ปีการศึกษา สองห้าห้าแปด นะครับ ก็มีก็กราฟก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่จะเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยรวมล่าสุดนะครับ ก็ปี หกสอง นะครับ เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็มีคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งจุดเฉลี่ยนะครับ ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งแปด คะแนนนะครับ